ที่นี่นี่มันสวยจริง ใช่อะมันสวยมากเลยอย่าอย่าอย่าเสียงมันเปลี่ยนวะเออไม่รู้อ่ะสงสัยเจ้าของคลิปเขาเปลี่ยนเสียงกูมั้ง ก็ใช่ไงเสียงก็เหมือนกันมากเจ้าของคลิปเขาต้องต้องเปลี่ยนเสียงไง เออใช่ ว่าแต่ตรงนี้วิวสวยดี อืม เออเหรอ อืม ได้ครับอะอ๋อเปล่าไม่มีอะไรหรอกอืมใช่นะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อ้า อ้าโอ้โอ้ย โอ้ โอ้โอ้ มึงทำเหี้ยอย่างเงี้ยวะ เอ้ยได้แล้วเว้ย ได้เว้ย เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอ่ะ เฮ้ยมาได้ไงวะได้เหี้ยอะไรวะ มางั้นมึงโอ้ โอ้ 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 อ่ะเริ่มละ มาเริ่มได้ คอนเทนต์ตอนนี้ ใช่ เลยตอนนี้เลย เฮีย รอบที่หนึ่งก็โอ้ อย่างนี้เว้ยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ เฮียอย่างเงี้ยนี่หยุดไม่ โยนใส่เลยไม่โยนอีอีหยุดเออต่อ เออปล่อยทิ้งเลย เป็นไงอ่ะเฮียฮ่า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  โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เอออีโอ้ใช่แข็งเลยเออเออไอ้ ไอ้เหี้ยนี่เฮ้ยอ๋อไอ้เหี้ยกู โอ้ ไอ้เหี้ยเออไอ้เหี้ยโอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยกูด้วยอ่ะอ่ะเออ เออเออเออ ช่วยกูด้วย โอ้ย อ้าอ้าทำไมกูติดไฟง่ายจังวะ ลบทิ้งก่อนละ กูตายอ่ะ อ่าเป็นไงอ่ะเฮ้ยกูโดนเผาซะเฮียเลย นี่ไม่น่าทำเลยเฮ้ยโยนระเบิดแบบมือเปล่าเออ โอ้ โอ้ หัวกูโอ้ โอ้ โอ้ยมึงยังมีเหรอโอ้ โอ้ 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 เออช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย โอ้ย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 เหี้ยอันนี้ทารุณกูอ่ะอันนี้แม่งกูเป็นคนโดนทารุณเองเหรอเออเชี่ยโอ้ เหี้ย เหี้ย โอ้ย เหี้ย เชี่ยอย่าเตือนส่งว่ะแม่งเอาปืนมาดิ นี่ เสื้อหน่อย ถ้ามันตอนตอนนี้มันกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ใช่มันคุยโทรศัพท์อยู่ท่าทางมันจะไม่เหมือนการคุยโทรศัพท์เลยเออเออเนี่ย หนูโอ้เหี้ยเออเออเออ เสียงเงี้ยเหรอเออเมื่อไหร่ไม่จะรับสายวะ เออเออ จึงจึง อ่าไง ไง ไม่ทราบว่าต้องการอะไรอ่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อต้องการฟักทองใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะใกล้ๆนี้แหละเดี๋ยวมีคนมีแถวๆนี้ฟักทองมีแถวๆนี้เดี๋ยวเอาไปส่งให้ เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเดี๋ยวเกเดี๋ยวไม่นานไม่นานไม่นานอ่ะ เฮียนี่ได้อะ กดอี เงาปูโอ้ไอ้เหี้ยโอ้ โลเออไหนฟังเสียงโทรศัพท์มาไหนโลโลได้ยินไหมโลโดนอะไรทับอะเอาตายเหรอวะเหี้ย ตายเปล่าวะไม่รู้ วะ ไม่ตายไอ้เหี้ย แล้วรอบนี้ก็จะไปครั้งสุดท้ายแล้วด้วยเอออย่างน้อยก็ยังน้อยเหรอ ไม่เก็บทีเดียวเหี้ย เอ๊ะเอ๊ะ มาเนี่ยเลยถีบแม่งเออ ตาย เที่ยงอย่ามาถีบกูลงตึกอีกนะไอ้ เหี้ย เออเหี้ยวะ อืม วันนี้เจ้าของคลิปไม่มาโอ๊ยเชี่ยเชี่ยวะ โอ๊ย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  โอ๊ยเหี้ยมาเยอะโอ๊ะ เอ๊ะจะเกิดอะไรขึ้นวะ ชุนชุน ไอ้เหี้ยไม่เอ้ยไอ้เหี้ยผิดตัวไอ้เหี้ยมันโผล่มาได้ไงวะ โอ๊ยเหี้ยพิการเลยเกิน ฉันโผล่มาจากกับแพร่งมึงก็ใจไหมทำไมเสียงอย่างเงี้ยก็จะก็กูเปลี่ยนเสียงตัวเองด้วยไอ้เหี้ยไม่เหี้ย อ่าจะบอกอีกหนึ่งว่ะ มึงไป กระโดดมึงเดินไปตรงไปตรงนั้น ฮะตรงไป โอเค ตรงไปใช่ ตรงไปเลยโอเคได้ โอ้